เปิดโหมดอวดขิงหมดไร่ feel แฟนสุดชาลีพากามินเจอครอบครัว ล่าสุดอยู่ห้องฝ่ายหญิงแล้ว ประกาศเป็นแฟนกันแบบเป็นในๆหรือเปล่าคะสำหรับพ่อหนุ่มสุดติสท์แน็กชาลี หลังไลฟ์สดขณะที่อยู่ห้องของคู่จิ้นสาวจีกามิน แถมยังมีฝ่ายหญิงคอยดูแลเอาอกเอาใจ ป้อนข้าวป้อนน้ำไม่ห่าง แถมก่อนหน้านั้นค่ะยังพาสาวเจ้าไปทำความรู้จักกับญาติและสมาชิกในครอบครัวมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ในครอบครัวเลยล่ะค่ะ ด้านชาวด้อมค่ะก็แห่คอมเมนต์แซวบอกว่า หลงรักทั้งสองมากๆ ขอให้น้องชาลีจีบให้ติดและสมหวังนะจ๊ะ งานนี้ค่ะทั้งคู่นั้นจะคบกันจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามค่ะเหล่าบรรดาแฟนๆนั้นต้องช่วยกันลุ้นกันต่อไปนะคะ